โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับผม ก็วันนี้ เรามาอยู่เกมชื่ออะไรวะ Car Drift X นะครับ พอดี มันอยู่ในช่วงเทศกาลลดราคานะครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับ จาก 200 เกือบ 300 ครับ เหลือประมาณ 107 บาท เราก็ลองเห็นมันน่าสนใจก็เลยลองซื้อมานั่งลอง test เล่นนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตตั้งกราฟิกก่อนนะครับ ตัวนี้ ปรับได้ถึง ultra นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้ครับ จะมีพื้นที่เยอะนะครับผม ปรากฏว่ามันใช้แค่เท่าไหร่เอง อยู่ประมาณ 3 จิกนะครับผม โอเค ตั้งไว้ลองตั้งสูงสุดทั้งหมดนะครับ โอ้โห มันบอกให้ต้อง restart โอเค มานะครับ ก็ มีโหมด อะไร multiplayer นะครับ เราเล่น single player แล้วกัน เรามาดูที่garage นะครับ เราก็สามารถเกมนี้สามารถแต่ง body ได้นะครับ มี body มีลายล้อนะครับ ก็คือ rim นะครับ แล้วก็ tire นะครับ รูปแบบยางนะครับ body นะครับ แบบไหนเนี่ย ดูไม่ได้เหรอ อ๋อ โอ้โห แต่ง ได้เยอะเนี่ยนะครับ โอเค เรา no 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 not money back ออกไงล่ะ reset โอเค นะครับ ก็มี mod มี catalog car นะครับผม โอเค นะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ drift นะครับ เราไปลองเล่นกัน มา เล่นไงอ๋อ ครั้งแรกยังไม่ชินนะฮะ AE86 ไหนปรับอะไรได้มั่งอ๋อ ปรับมุมมองรถ นี่จะดีนะครับ รถมันไม่ค่อยแรงนะ เป็นรถเริ่มต้น อ๋อ จะชน โอ้ ภาพถือว่าสวยนะครับสำหรับเกมราคานี้นะครับ ลองซื้อกันได้นะครับ โอ้ ยังไม่ค่อยชินตาแรก มันเลขคูณนะครับคูณอยู่8คูณ2ไถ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  ชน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  คะแนนเราเยอะนะ อุ้ยมีเวลาด้วยนะครับเหลืออีก1 นาที 1 นาทีครึ่ง เอ้ย อ้าว อ๋อแข่งขันรอบเดียวเหรอนี่ ได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อนะครับแข่งรอบเดียวถึงจะได้ตังค์มานะฮะ โอเคขอเป็นชายนะฮะ ยังไม่ชินนะ มีภาพแบบนี้ด้วยนะครับ ไอ้รถแบบ ได้มารีเพย์ครั้งก่อนนะครับคิดถึงเกมเลยครับแกนมาสโมในสมัยเกม PS1 นะ ไม่อยากพูดถึงเกมเลยนะคลาสสิก ยุค 90 รู้จักเกมนี้นะครับ ขอจับหางได้นะ เฉียดเฉียด รถเดิมๆเลยนะ เพราะว่ารถเรานะครับเป็นรถ standard ไม่แต่งมันก็เลยยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ oversteer understeer นะครับยังไม่ค่อยดี ดูล้อดิล้อหนักมาก ได้เท่าไหร่เนี่ยคะแนนไม่รู้เลย ว้าวได้มาเท่าไหร่เนี่ย ดูคะแนนยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับคาร์บอนดักได้มา102 ดอลลาร์แล้วมันดูคะแนนตรงไหนอ่ะ แต่บอลมันคือ 3,000 คูณ มันคือนี่เราขี่ได้หรือไม่กัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแต่งรถกันดีกว่า มาที่อะไรกาลาดไหม กาลาดนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรคือมอดเหรอ มอดคืออะไร นี่เป็นการใส่อะไรเทอร์โบเข้าไปเหรอ เป็นค่ายเนี่ยครับหรือเปล่า นะครับ อันนี้นะครับ top speed เพิ่มเป็น 208 นะครับ จาก 170 เป็น 208 นะครับ power เป็น 2 เดิมๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ae86 ป่ะนะครับ เป็น 160 แรงม้า แรงบิด torque อยู่ที่ 207 นิวตันเมตร พอใส่เทอร์โบเข้าไปนะครับ จะเป็น 249 กับ 296 แต่อันนี้เพิ่มเยอะกว่านะครับ เพิ่มเป็น 300 เลย โอเค งั้นใส่อันนี้แล้วกัน เป็นบาย โอเค ออกมา เรามาทำอะไรกับรถอีกดีนะ body kit มา อย่างน้อยรถเราก็แต่งล้อหน่อย นะครับ ก็ข้างบนเป็นยี่ห้อนะ เป็น BBS นะ BBS RC อันนี้เป็นยี่ห้อนะครับ นี่ D Spec นะครับ เป็นแบบ คล้ายๆยี่ห้อในความจริงนะ นี่ Edition มันเปลี่ยนมุมมองรถได้ปะโอเค นะครับ นี่เหรอ นี่ เดี๋ยวนะ ผมชอบล้อตัวเนี้ย คล้ายๆล้อตัว TE นะครับ นี่ โอเค นะครับ มันมีให้ปรับอะไร E เนี่ย E กับ Q อ๋อ ขนาดของล้อนะครับผม 17 18 นะครับ ใหญ่สุดได้อะไร 25 นะครับเบลเลอร์เลยเนี่ย โอเค แล้วก็1กับ3นะครับ 1กับ3 เอาเป็นขอบอะไรดี อย่างนี้ฮะ25 25 กับรอยเล็กปื้นนะครับ อุบาทนะครับ มันโอเวอร์ไปนะครับ เอาเป็น ขอบ 17 ละกัน 17 กับ 17 พอไหม ถ้า แต่งรถเราจะได้อย่างเดียวไหนฮะ ขอบ 17 17 ใหญ่ไปไหม 17มันพวก SUV เนี่ยขอเป็นขอบ16ดีกว่านะ แล้วก็ยางหลังใช่ไหมยางหลังเราจะใหญ่กับเบอร์หนึ่งแล้วกัน โอเคประมาณนี้ปึ๊บ กด X เพื่อบายโอเค ปึ๊บนะครับ แต่งอะไรอีกนะครับ ยาง ต่างกันยังไงวะเนี่ย อ๋อเป็นลายยางนะฮะนี่ ถ้ายางเราต้องใช้โตโยนะฮะ โตโยไทย โอเค กลับไปด้านบนนะครับมาที่ body ปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับเรามาดูกัน body front นะไฟหน้า ปึ๊บต่างกันไง อ๋อไฟหน้าปึ๊บ อันนี้มีเจาะ เรียกว่าเจาะอะไร เจาะรูระบายอากาศตรงนี้ นะครับผม เอาเป็น ตัวนี้ละกัน โอเคมาที่กันชนหน้า อันที่1อันที่2อันที่3อันที่4โอ้โหเราต้องแต่งสไตล์รถแข่ง นี่ อันนี้เลยฮะผมโดยส่วนตัวผมชอบแนวนี้นะ ต่อมาที่ฮูดนะฮะ 1 2 3 4 5 6นะครับ ผมขอสไตล์นี้ไปเลยกันเปิดกับฝากระโปรงนะฮะโชว์เครื่องโชว์เครื่องต่อมากระจก ไม่มีนะอันนี้ไม่มีกระจก ปึ๊บ อันนี้ขออันนี้ละกันเล็กดี ต่อมา roll cage นะครับหรือ roll bar 1 2 1คือไม่มีครับ2คือเต็มลำโอเคใส่ไปเต็มลำเลยแล้วกัน skirt ฮะ 1 2 3 4 ต่างกันกับอันแรกว่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าด้านหน้าเราเอาออกไปแล้ว trunk นะครับกันชนหลังหรือเปล่า 2 3 2 เป็นนี่ครับจะมีเรียกว่าอะไร คล้ายๆแท่นโชคยึดเข้ามานะครับผม อันนี้ตูดเป็ด นี่อันนี้เจาะรูเลยครับเป็นรูๆเลยฮะ โอ้เอาอันนี้ละกัน ต่อมาเป็นกันชนหลัง 1นะฮะ2 3 4 5ผมขออันนี้ละกัน5นะครับคล้ายๆสไตล์ Rocket Bunny เลยนะ โอเคต่อมาเป็นที่สปอยเลอร์นะฮะ1นะฮะ2ไม่มี3 4 5 นะครับ ดูทรงแล้วนะฮะ ตูดเป็ดเลยละกัน โอเค ต่อมา อุ้ยแต่งได้เยอะนะเกมนี้นะครับ 1 ไม่มีอะไร 2 3 3 คือถอดไปเลยฮะ 4 เอาอันที่ 4 แล้วกัน โอเค ต่อมา exhaust นะครับ หรือท่อนั่นเอง 1 ไอ้ยะ นี่ท่อยื่นเลยนะครับ สไตล์ญี่ปุ่น 2 3 อันไหนดีอะ เอาแบบนี้ดีกว่านะ <laughs> โอเคนะครับ ขอเลื่อนแบบนี้ละกัน ต่อมา left seat 1 2 อ๋อ left seat เราไม่ใช้ เดี๋ยว 1 2 3 4 5 ขอ เบาะคนขับ เบาะคนนั่งเป็นเบาะเดิมแล้วกัน โอเค มา เรามาเบาะคนขับกัน 1 2 3 4 5 6 เราชอบคล้ายๆทรงสปาโก้ ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ดีกว่า โอเค นะครับ มาที่พวงมาลัยแต่งได้เยอะนะเกมนี้ 1 2 เอ้า มันไม่เห็นพวงมาลัย ก่อน อ้าว ทำไมมุมมองนี้อ่ะ <laughs> มันปรับยังไง 1 2 3 มันอาจจะไม่เห็นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าปรับภาพยังไงนะฮะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะ พอเห็นไหม อันนี้แล้วกันนะครับ เหลืองๆ ต่อมา ด้ามเบรก ดูยังไงเนี่ย มองไม่เห็นอีก 1 2 3 4 5 6 เบรกมือนะฮะ เอาไปเลยครับ สีแดงครับ อะไรขอแดงไว้ก่อนนะครับ shifter 1 2 หัวเกียร์นะครับ 3 4 หัวทอง ปึ๊บ 5 6 ผมชอบอันนี้คล้ายๆเหมือนเกียร์รถแข่งนะ โอเค อะไรกลับมาริมต่อเหรอ โอเค กลับยังไง ออกมาปุ๊บ ต้องค่าใช้จ่ายคือกด buy ครับ ปุ๊บ เรียบร้อย มีอะไรให้แต่งอีกไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู โอเค body ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค นะครับ mod ได้อีกไหม เราแต่งแล้ว ดีไซน์คืออะไร paint โอเค เรามาดู paint กันนะฮะ สี ปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวตั้งสีแล้วนี้ต้อง 3,000 เลยนะ โอเค โอเค มันเล็งสียังไง ป้าบ อ๋อ นะฮะ นี่คือ metallic นะฮะ กด E ปุ๊บ เป็นเม็ดนะครับ Candy Ghost ขอเป็น สีด้านแล้วกันนะฮะ เอาเป็นสีอะไรดี อะไรไม่รู้ขอแดงไว้ก่อนแล้วกัน โอเค นะครับกด X เพื่อ buy ปึ๊บ 3,000 ปึ๊บนะครับสี่ล้อเท่าไหร่ ฮะสี่ล้อ 2,500 เลย โอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก่อนตังค์หมด โอเคเดี๋ยวเราลองไปดริฟกันเลยนะฮะ สนามเดิมครับ มา เป็นเริ่มดูเป็นรถแข่งมากขึ้นนะ เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ไปเลย อุ้ยเร็ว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 หมุนหมุน รถแรงเกินนะ อุ้ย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 เอาไม่อยู่ อุ้ยชนชนชน เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมอง แรงเกินรถแรงเกินนะ แอะ โอ้ยดริฟยากจังวะ รถแรงเกินนะ แต่งรถมาแรงเกินอีก แย่แย่รถแรงเกินนะ แรงเกินนะฮะ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ลองเล่นนะฮะก็ กับรถนะครับที่ผมใช้นะครับเป็นคันแรกนะครับตัวนี้เป็น ae86 ครับแต่งเต็มที่นะฮะ แต่ผมว่านะครับถ้ามันเพิ่มขนาดล้อได้นะครับมันจะดีมากเลยเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะลองเล่นและปรับแต่งเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ก็จะพยายามเล่นนะครับว่า มันเก็บตังค์ครับแต่งรถนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม